ข้อนี้ใน choice นักเรียนจะเจอคำว่า why, what, where แล้วก็ whoever สังเกตนิดนึงนะ ไอ้ทุกคำเนี่ยมันอยู่หลังคำนามคือคำว่า environment ที่แปลว่าสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมถูกไหมถ้าเกิดนักเรียนจะตอบข้อนี้ให้ถูก นักเรียนต้องรู้จัก adjective clause ฮะ adjective clause คือประโยคที่ขยายคำนาม ประโยคที่ขยายคำนามขยายคำนามขยายคำนาม ยกตัวอย่างเช่นนะครับครูเบิร์ตบอกว่า We visited my aunt who lives in Florida. พวกเราเนี่ยไปเยี่ยมเยียนคุณป้าที่อาศัยอยู่ในเมืองฟลอริดานะครับ ไอ้ตรงตัวสีแดงๆนี่แหละเขาเรียกว่า adjective clause อยากขยายคำไหนให้วางไว้หลังคำนามคำนั้นเลยนะฮะ ทีเนี้ยถ้าเกิดคำที่ไปขยายมันเป็นคน ให้นักเรียนใช้เป็น who who เนี่ยจะสื่อถึงคน มันแปลว่าคนที่ได้ด้วย เอ้า แล้วถ้าเกิดไม่ใช่คนนะครูเบิร์ต ถ้าเกิดไม่ใช่คนเราจะใช้เป็น which มันแปลว่าสิ่งที่ฮะ เช่นยกตัวอย่าง the car which he had the car which he had just bought was stolen. รถคันที่เขาเนี่ยเพิ่งจะซื้อมา มันถูกขโมยไปซวยมากเลย รถไม่ใช่คนใช่ไหม ก็เลยใช้เป็น which แบบนี้ สังเกตง่ายๆนะฮะ ถ้าเกิดนักเรียนเจอคำนาม แล้วก็มีพวก who, which, that ตามมาอะไรเงี้ย นักเรียนเดาเลยว่า เฮ้ย ตรงนั้นน่ะ น่าจะเป็น adjective clause นะ เจอคำนามแล้วก็มีพวก who, which, that ตามมาเนี่ย ตรงนั้นน่าจะเป็น adjective clause that ขอยังไม่พูดถึงเนอะ เพราะว่าข้อนี้ไม่ได้ถามเดี๋ยวมันจะยาวไป แต่มันจะมีอยู่คำหนึ่งฮะ ที่นักเรียนอาจจะไม่ได้เจอในข้อสอบบ่อยนะ แต่ว่าเก็งไว้ก่อนแล้วกันเนอะคือคำว่า where where ก็สามารถเป็นคำขึ้นต้นของ adjective clause ได้ แต่มันจะใช้กับสถานที่ฮะ เช่นเราบอกว่า he returned to the village. Village แปลว่าหมู่บ้าน where he was born เขาเนี่ยย้อนกลับมาที่หมู่บ้านแห่งนั้น ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาเนี่ยเกิดที่นั่นนะครับ Village เป็นสถานที่ ดังนั้นเราใช้เป็น where ได้ มาดูโจทย์ของเรานะฮะ โจทย์ของเราเนี่ยนักเรียนจะเจอคำหลากหลายนิดนึง คือเจอ why, what, where, whoever ถ้าเกิดเป็น why มันน่าจะสื่อถึงเหตุผลถูกไหม What แปลว่าสิ่งที่ where ก็คือสถานที่แห่งนั้น whoever แปลว่าใครก็ตาม ลองแปลนิดนึงสิ เขาบอกว่า understanding complex information complex แปลว่าซับซ้อน quickly becomes an asset asset จะแปลว่าสินทรัพย์ in environments ตึ๊ดตึ๊ด strategic คำนี้จะแปลว่าเกี่ยวกับกลยุทธ์ Decisions are frequently required required แปลว่าเรียกร้องต้องการ คือเขาบอกกับเราแบบนี้นะครับว่า การเข้าใจข้อมูลที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันกลายเป็นสินทรัพย์ หรือกลายเป็นทักษะที่สำคัญมาก ตอนที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่การตัดสินใจอย่างมีกลยุทธ์เนี่ยจำเป็นจะต้องถูกใช้บ่อยๆ สื่อประมาณนั้น environment สื่อถึงสถานที่ ดังนั้นเราตอบเป็น where แน่นอน why มันต้องเกี่ยวกับเหตุผลนะ อันนี้ยังไม่ใช่ มันจะแทน environment ไม่ได้ what แปลว่าสิ่งที่ พอแปลแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ whoever แปลว่าอย่างไร เอ้ย ใครก็ตามเนาะคำด้านหน้าไม่ใช่คนนะก็คงไม่ใช่อยู่ดีนะครับ ตอบเป็น C cat ฮะ เดี๋ยวฝากคำคมทิ้งท้ายนะฮะ คำคมวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับมี adjective clause อยู่ในประโยคด้วย เขาบอกว่า find the spot where you shine the brightest spot ก็คือจุดหรือสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งก็ได้ even if even if even if it's under a disco ball in your living room เขาบอกว่าจงหาสถานที่ที่คุณเนี่ยได้เปล่งประกายสว่างจ้าที่สุด แม้ว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นภายใต้อยู่ข้างใต้ ลูกบอลดิสโก้ในห้องนั่งเล่นของคุณก็ตามนะครับ คือเขาเล่นมุกไปด้วยเนาะแต่มันมีประเด็นนะ ถ้าเกิดใช้กับการทำงานเนี่ยครูเบิร์ตแนะนำว่า เวลาหาสถานที่ทำงาน จงหาสถานที่ที่เหมาะกับเรามากที่สุด เราได้แสดงความสามารถ และเจ้านายเนี่ยเห็นคุณค่าของเรามากที่สุด เคยเป็นไหมฮะ หรือเพื่อนของนักเรียนอาจจะเคยเจอ เพื่อนนักเรียนเก่งมากเลย แต่ว่าไปอยู่ในสถานที่ทำงานที่ไม่ได้ใช้ทักษะเยอะเท่าไหร่ หรือเจ้านายไม่เห็นคุณค่าเท่าไหร่ ก็ไม่เกิดจริงนะ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้ค่อยๆหาไปฮะสถานที่ทำงานที่เราเนี่ยแสดงความสามารถได้เยอะที่สุด แล้วคนในที่ทำงานเห็นคุณค่าของเราด้วย เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ